สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงวัวทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ด่านขุนทดนะครับ พอดีมาวัดบ้านไร่นะครับ วัดหลวงพ่อคูณนะครับ ก็เลยมาหาน้องตีนะครับ แวะมาถ่ายคอนเทนต์นะครับ ถ่ายวัวให้พี่น้องชมนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องตีนะครับ น้องตีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ประสงค์
ครับ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ
<laughs>
เป็นไงสบายดีเนาะ
สบายดีจ้ะ
คลิปนี้มีความรู้ให้ FC ไหมหรือว่าจะหาคนช่วยเลี้ยงวัวดีคลิปนี้
อ้าวคุณช่วยเลี้ยงงัวก็ได้ว่าคลิปนี้คลิปก่อนเด็ก
<laughs>
นั่นงัวแล้วเนาะ
ครับน้องตีวัวที่อยู่ภายใต้ความดูแลของน้องตีตอนนี้กี่ตัวครับน้องตี
ประมาณ45ตัวจ้ะ
40 กว่า
จ้ะ
มีของน้องตีด้วย
40 กว่าตัว ของเจ้าของดาของรับจ้างเลี้ยงดาจ้ะ
ครับ ก็คือน้องตีก็คือของตัวเองด้วยรับจ้างเลี้ยงด้วยเนาะส่วนหนึ่ง
จ้ะ นั่นดิ
พ่อพันธุ์คุมฝูงน้องตีใช่ตัวไหนครับตอนนี้
ตอนนี้ก็มันผสมเทียมไม่ดาจ้ะที่นี่ก็
อ๋อ
ที่ก็ซื้องัวกูดมาใหม่นี่นะกับความฮัดทับ
ครับก็คือตัวนี้คือ ตัวผู้ของน้องตีเองเนาะ
จ้ะของเจ้าของเอง
ครับ ทับได้ยังครับน้องตี
อ้าวทับได้ละเด่น
โอ้เชิงหนาดีเนาะตัวนี้
ฝันมันหักขนาดเลยเชิงยุบตัว
จ้ะ
เองก็ปุ้นอาหารเรื่องกินตอนเย็นเป็นข้าวโพดเป็นลำเป็นมัน
ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่น้องตี21เนาะ
21จ้ะ
21 มีนาคม 2568เนาะ
21ถึง20
21เดี๋ยววันนี้
21เนาะ
21ก็พามาชมวัวที่น้องตีดูแลอยู่เนาะ
จ้ะ
ก็ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องดูด้วยนะว่าเผื่อของใครเรื่องของใครเรื่องเนาะเพราะของน้องตีรับเลี้ยงด้วย
จ้ะ อันนี้ก็มีหมูของลุงแต่บ้าน
ครับ โอ้ตัวนี้เชิงหนาดีเนาะน้องตีเนาะ
<laughs>
เชิงหนาดีเป็นวัว เลือดสูงพอสมควรเลยตัวนี้
จ้ะ แต่ว่าเขาไม่ได้จุดเอฟดอกอันนี้นะ
ครับ แต่ว่าเนื้อหนังดี เดี๋ยวให้น้องตีพาชมหลายๆตัวหนึ่งครับไปขอความดูฝากพี่ฝากน้องหนึ่ง เอาตัวไหนก่อนดีน้องตี
เอาของพี่อันนี้ก่อนเถอะเนาะ
ครับ
ที่ว่าแกอยู่สุรินทร์นี่
ไหนครับ
นี่เลยตัวมันนี่ตัวลูกสาวมัน
อ๋อ ของพี่ที่อยู่สุรินทร์นี่ตัวนี้
จ้ะนี่ตัว
อ๋อตัวนี้คือตัวลูกสาวเขา
จ้ะนี่ตัวลูกสาว
ครับ อันนี้คือวัวหน้าแรงนะน้องตีเนาะ
จ้าเนี่ยมันไม่มียาดอกเนี่ยฝนมันไม่ลงมา
ครับ ของน้องตีนี่รับเลี้ยงแบบไหนครับน้องตีเดือนละเท่าไหร่ครับ
ตัวละ 3,000 ต่อปีจ้ะ
อ๋อถ้าเป็นปีคือตัวละ 3,000ตกไม่พอตัว300เดียว
จ้ะ จ้ะนั่นดิ
เนาะ 3,000 ต่อปีอ๋อแล้วการจ่ายเงินล่ะ
การจ่ายเงินก็ถ้าว่างัวมาลงอย่างวันนี้ก็สะดวกจ่ายวันนี้ก็จ่ายได้แต่ถ้าว่ายังไม่ทันสะดวกนี่ไงก็คุยกันอีกทีหนึ่ง
นัดกัน ครับ
นี่ตัวแม่มันจ้ะ
อันนี้ตัวแม่มันเนาะ
จ้ะ
ครับ
นี่ออกเพิ่งออกลูกเนี่ย
อันนี้ก็คือวัวคือเพิ่งออกลูกเนาะ
จ้ะ
ส่วนอาหารการกินน้องตีก็คือไล่ทุ่ง 100% เลย
จ้ะไล่ทุ่ง 100%
มีเสริมอาหารมีอะไรไหม
ก็ของเจ้าของน่ะเป็นเสริมฟางราดกากน้ำตาลกินตอนเย็นเอาจ้ะ
อ๋อแล้วส่วนของคนที่ฝากล่ะแล้วแต่เจ้าของเนี่ย
แล้วแต่เจ้าของเขาถ้าเขาจะซื้อให้กินก็เอามาคุณได้จ้ะไม่ว่า
อ๋อ
นี่ลูกมันนี่ลูกน้อยจะเพิ่งออก
เราก็ทำการ ช่วยขุนให้ช่วยดูแลเนาะ
จ้ะก็ช่วยขุนให้ได้เมื่อ
ส่วนนี้คือลูกของพี่ที่อยู่สุรินทร์เนาะ
ใช่จ้ะ
เพราะว่าของแกฝากไว้สองฝูงมีของน้องเพิงด้วย
จ้ะ
ครับ มีของใครจะถ่ายให้เขาดูไหมไกลๆเดี๋ยวจะได้ถ่ายเจ้าของเขาดู
มีแต่คนอยู่หมู่ของลุงของป้าก็อยู่ในบ้านเนี่ยจ้ะ
อ๋ออยู่นี่อยู่แล้วเนี่ย
จ้ะมีอยู่คนในบ้านจ้ะ
อยู่นี่อยู่แล้วก็ไม่ต้องถ่ายทั้งนั้นก็เดี๋ยวขอความรู้ฝากพี่ฝากน้องดีกว่ากัน
เงินเด็กให้ จ้ะ
ของน้องตีนี่คือน้องตีเลี้ยงวัวมานานแล้วเนาะ
จ้ะมาตั้งแต่อายุ10 ขวบ
ครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็เจอมาหลากหลายรูปแบบเนาะ
โอ้ยครบชุดจ้ะ
ครับครบชุด ก็คือ กว่าเราจะสู่นี่มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
ใช่
ครับเท่าที่พี่เห็นมาเนี่ยก็คือ ที่ช่วงที่ผ่านมาคือมีพี่น้องเกษตรกรเห็นว่าวัวมีราคาก็พากันซื้อ
ใช่
แล้วก็พากันขายขาดทุนกันหลาย
มาขายตอน นั่นเดมาขายตอนงัวถูกงัวแน่เนี่ย
ครับเพราะว่า
ที่นี่ราคางัวตอนนี้ก็มันก็ดีสำหรับคนซื้อเลี้ยงจ้ะ
เนาะ
แต่ว่าเขาพากันขายออกระยะนี้ดิเขาไม่คนซื้อเลี้ยงก็ส่วนน้อยจ้ะที่เขาจะซื้อเลี้ยงน่ะ
คนซื้อเลี้ยง ครับ ครับ เพราะมันไม่คุ้มที่เขาจะเลี้ยงเนาะ
ใช่แต่ว่าถ้าเองคิดอย่างนั้นก็มันไม่ได้อะไรเลยถ้าอย่างซื้อราคามันสูงแล้วเองมาขายตอนนี้คือขาดทุนยับเยิน
ครับเดี๋ยวพี่จะขอถามเป็นความรู้ให้พี่น้องคนที่ยังเป็นมือใหม่หรือว่าคนที่ยังซื้อเลี้ยงแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงเองเนาะจะได้มีความรู้เนาะ
อ๋อจ้ะ
อย่างถ้าช่วง มดฝนช่วงไหนน้องตีมดฝน
เมื่อฝนก็ ระยะนี่จ้ะที่ฝนมันทิ้งช่วงเนี่ย
ตั้งแต่เดือนไหนน้องตีตั้งแต่อย่างปลายปีเนี่ย
ก็ตั้ง จ้ะตั้งแต่ต้นปีมาก็ยังไม่ทันตกดอกนี่เพิ่งแค่เนี่ยเพิ่งมาตกอยู่จ้ะเพิ่งตกอยู่2
อันนี้คือเพิ่งตก
วันนี่แหละ
อ๋อแล้วมันจะไปมีฝนพอมีหญ้าให้วัวกินช่วงไหน
นู่นแหละช่วงหลังสงกรานต์ไปนู่นพฤษภาไปนู่นเนี่ยจ้ะ
หลังสงกรานต์ไปแล้ว ครับ
จะเป็นช่วงนู่นแหละช่วงที่ฝนมันที่มา
สภาพของวัวก็จะของน้องตีก็คือ อันนี้ก็คือหญ้ามันก็มีแค่นิดๆหน่อยๆเนาะ
จ้ะมันมีนิดหน่อยมันก็อาศัยเล็มดึงกินฟางดึง
ก็ ครับ กินฟางเด้งเล็มเด้งสภาพวัวก็จะประมาณเนี้ยเนาะ
ไปพอทุ่นๆพอ จ้ะ
สำหรับวัวไร่ทุ่ง
จ้ะ
ครับ
หมูไหนที่มันเป็นหมูแม่โคมใหญ่ๆนี่ก็มันจะยุบนี่แหละจ้ะเนี่ย
ครับอ๋ออันนี้แม่โครงเชิงใหญ่หน่อยมันจะยุบตัวเนาะ
จ้ะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ครับแล้วมันจะไปฟื้นตัวช่วงไหนน้องตี
เพราะว่านี่งัวเพิ่งซื้อมาจากงัวแม่นี่น่ะนู่นแหละเว้นก็มันมาอยู่ถึงขวบมันแหละมันจะปรับตัวมันได้ทัน
อ๋อ เป็นปีเนี่ย
จ้ะเป็นปีหนึ่งแหละ
เป็นปี
อยู่ก็มันปรับ
อ๋อเพราะว่าการเลี้ยงดูไม่เหมือนกันแต่
ใช่เพราะงัวเขาเป็นงัวคุณหนูมาไงเขาเลี้ยงดีมา
อ๋อลูกคุณหนูขังเลี้ยงมา
ใช
แต่ถ้างัวที่ไล่ทุ่งเป็นฝูงไล่ทุ่งก็จะไม่ต้องการปรับตัวมากเนาะ
่ ใช่ ก็จะอยู่ประมาณแบบนี้จ้ะถึงยุบก็จะไม่มากปานไหนดอก
ครับ อ๋อจะไม่ยุบมาก
ที่มันไม่
แล้วทีนี้ช่วงฝนจริงๆในช่วงฝนมาช่วงไหนน้องตี
ฝนมาก็ ช่วงหน้าฝนเลยที่ว่าเขาไถไร่ไถนาแล้วจะหว่านข้าวหว่านน้ำช่วงนู้นน่ะฝนต่ำเลยแหละช่วงนู้น
อันนั้นคือหญ้าจะเยอะ
จ้ะอยากจะเยอะ
แล้ววัวมันจะ อ้วนขึ้นไหม
ถามว่ามันก็ไม่ยุบตัวนะจ๊ะ
ครับ
มันก็ยังดีเพราะงัวเองมันไม่ได้ย้ายที่ ตอนนั้นที่ว่าย้ายไปอยู่โคกน่ะงัวมันโซจริงๆยามันดีน้ำดี
อ๋อ ครับ
แต่งัวมันโซ
เพราะอะไรน้องตี
บ้านโคกเสวจ้ะ
มันไม่ค่อยได้นอนเนี่ย
เฮ้ยมันที่ว่าไม่ได้นอนมันก็คือกันได้อยู่บ้านนี่แหละจ้ะแต่งัวมันย้ายที่
อ๋อ วัวมันย้ายที่มันก็เลยผอม
จ้ะมันไม่ได้อยู่จำมาลัง
ครับ
นี่มันอยู่ปีนี้มันอยู่บ้านมันก็ไม่ยุบดอกจ้ะเนี่ย
ครับ
หมู่ไหนลูกรีดนมมันก็ยุบเป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องปกติเนาะเดี๋ยวข้อพอมียามีอะไรก็จะฟื้นตัวเนาะ
จ้ะ จ้ะนั่นดิ
ครับ อย่างของน้องตีนี่มีการฉีดยาบำรุงการถ่ายพยาธิไหมครับ
ฉีดคือกันจ้ะ
มีใช่ไหม
มี
อ๋อ
ถึงกำหนดก็เองก็ทำวัคซีนปากเท้าเปื่อยลำปีสักทีจ้ะ
ปากเท้าเปื่อยเราทำ ครับมีค่าใช้จ่ายไหมสำหรับพี่น้องที่ฝาก
ก็มีหมู่ไหนที่ว่าไอ้เนี่ยตีฉีดเองไม่เป็นเนาะก็ต้องให้จ้างหมอมาฉีดให้เขามาฉีดจ้ะให้หมอมาช่วย
อ๋อ จ้างหมอมาช่วย อย่างน้องตีรับเลี้ยงนี่คือถ้าเกิดว่างัวเจ็บป่วยงัวอะไรก็บอก
แจ้งจ้ะแจ้งเจ้าของเขา
เจ้าของ แล้วทีนี้เราก็เอาหมอมาฉีดค่าใช้จ่ายก็เดี๋ยวให้เจ้าของโอนจ่ายเอา
ใช่ค่าใช้จ่ายก็ให้เขาโอนจ่ายให้ก็หมอเอา
ครับ ตัวหนึ่งก็คือ 3,000 ต่อปี
จ้ะตัวละ 3,000 ต่อปี
อ๋อต่อปีแล้วก็ถ้าเป็นแม่ลูกล่ะ
แม่ลูกก็คิดไปเลย 6,000
6,000 อ๋อเราคิดแบบนี้
จ้ะ ใช่คิดแบบนี้
แต่ว่าสภาพของวัวก็จะเท่าที่เห็นนี่เนาะเพราะมันหนาแรงเนาะ
จ้านี่แหละ ดูสภาพอักนันหยาเธอจ้ะมันเลี้ยง
ครับ มันแรงเนาะ มันแรง
ความแห้งแล้ง ถ้ามันฝนตกซ้ำมามันถึงนั่นเว้ยปกติปีนี้ก็ถึงยามมันแล้วเนี่ยมันตกมาบ่อยกินปีกายไปก่อน
ครับการไล่ทุ่งก็คือ
มาปีนี้ไม่ตก
แยกเป็นช่วงฝนก็ช่วงแล้งเนาะถ้าช่วงแล้งเราก็ลงนาเนาะ
จ้ะช่วงแรกก็ลงนาก็เริ่มเกี่ยวเข่าเกี่ยว
ลงนาแบบนี้เพราะว่า บนโคกมันไม่มีหญ้าเนาะ
ใช่
หลังจากที่เขาเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำแล้วเราก็สามารถลงได้เนาะ
จ้ะเริ่มจากไอ้หลังลอยกระทงไปนี่ก็เริ่มได้ลงทุ่งแล้ว
ครับ ลงทุ่งลงนา
จ้ะ
แล้วมีพี่น้องห่วงนาไหมน้องตีว่าลงไม่ได้
แถวนี้ไม่มีห่วงนะจ้ะคือปล่อยเลี้ยงได้หมดเขาไม่ห่วงบ่อนงบ่อน้ำ
อ๋อ แถวเขตด่านเนี่ยคือเหมือนแถวบ้านพี่อะเนาะ
จ้ะ จ้ะ ก็ยัง
สามารถปล่อยลงได้
นั่นดีอยู่อนุโลมอยู่เขาไม่ห่วงกัน
ครับ แม่ตัวนี้ก็ถือว่า ทรงดีเนาะ
นี่ก็ท้องแล้วจ้ะนี่ 3 เดือนแล้วนี่
เนาะ ทรงดี
ผสมไอ้ จักมันชื่อไอ้ เลียดอะไรไม่รู้ พี่ก็ลืม
อ๋อผสมเทียม
จ้ะผสมเทียม
ครับ สภาพร่างกายก็ถือว่ายังพอโอเคนะน้องตีเนาะของฝูงน้องตี
จ้ะก็ประมาณนี้แหละดูเอาเถอะเนี่ย
ครับ ปัญหาในการเลี้ยงวัวนี่สำหรับวัวไล่ทุ่งนี่น้องตีเจอปัญหาอะไรเรื่องไหมครับ การเลี้ยงวัวไล่ทุ่ง
ถ้าเจอปัญหาในการเลี้ยงอย่างนี้เนี่ยจ้ะ
ครับ อย่างวัวหลายๆเงี้ยครับน้องตี
ก็มีแต่ปัญหา <laughs> ที่มันไม่มียาจะให้มันกินเนี่ยจ้ะความแรง
อ๋อแต่คืออาการเจ็บอาการป่วยมันก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
มันไม่ค่อยเห็นหรอกจ้ะ
ครับอย่างสมมุติพี่ขอถามหน่อยอย่างวัวของพี่ที่อยู่สุรินทร์เนี่ยตัวนี้เนาะ
ไอ้อย่าง จ้ะ
มาอยู่กับน้องตีถึงปียังปีกว่า
เอาถึงยังก็ถึงไปแล้วอะ
ปี ได้แล้วบัดจนออกลูกแล้วเนาะ
จ้ะประมาณนั้นเลย
แล้ว เคยเจ็บเคยป่วยไหม
มีลูกสาวมันจะเป็นไข่ขาแข็งอยู่
อ๋อเป็นไข้ตามหมอมาฉีด
จ้ะ ตามหมอมาฉีดวันเดียวหาย
ครับ แล้วอย่างในฝูงนี่ป่วยเยอะไหมที่ว่าอาการโรคไข้ขาแข็งพวกอะไรเงี้ย ไม่มี
<laughs> ไม่เคยปะจ้ะ จะนานๆจะมาเห็น
อ๋อ ก็คือว่าอย่างวัวฝูงที่น้องตีเลี้ยงอยู่ก็แทบจะไม่เจ็บไม่ป่วย
จ้ะ
นาน
นานๆที่ว่าจะนั่น
อ๋อก็คือแต่ว่าสายพันธุ์ก็เป็นพวกไทยผสมบามัน
จ้าเป็นไทยผสมบามันแบบนี้จ้ะ
ครับ
เรื่องเจ็บเรื่องเป็นมันก็เมดนั่นดอกนานๆที่ว่าอิงจะได้เห็นมันเป็น
แทบจะไม่มี
จ้ะ
มีน้อยเนาะ
ส่วนน้อย
ครับส่วนน้อยที่เหลือก็
นี่อย่าง ของพี่ก็อยู่สุรินทร์น่ะไม่เจ็บไม่เป็นดอกงัวแม่นี่
เนาะวัน
กินยาดี
แม่นี่เชิงสวย
โอ้ยตอนมันท้องใหญ่มันอ้วน
เนาะ
งามกินไม่ดื้อไม่ซนนะคะดอกงัวตัวนี้
ถือว่าอ้วนดี น้องตีรับได้หลายตัวไหมน้องตีเผื่อมีคน
นี่มันออก
สนใจไม่มีที่
ไม่มีที่
เลี้ยงมาฝากงี้น่ะ
เลี้ยง ได้จะมาเถอะมาดูเนี่ยถ้าอยากให้เลี้ยงก็มาดูพื้นที่เลี้ยงจะมาดูสถานที่เลี้ยงมาคุยกันก่อนก่อนที่ยอดจะเอามา
เพราะ สถานที่เลี้ยงก่อนเนาะ ครับ พอ
แต่ว่าอย่าง
มาพูดมาคุยมาดูเงื่อนไขกันเนาะ
ใช่ แต่อย่างจะเอามาเองก็ต้องถามก่อนนะว่าเป็นงัวมาแบบไหนนะถ้าเลี้ยงมาแบบคุณหนูก็โอ้ยมันก็จะมาสู่เมื่อเท่านั้นแล้ว
จ้ะ เออเนาะการเลี้ยงดูมันคนละแบบกันเนาะ
จ้ะ นั่นดิ
ตอนนี้ก็โอ้พี่ว่าเป็นร้อยแล้ววะนี่สองฝูงรวมกันเนาะ
<laughs> จ้ะ
ของลุงนี่คนหนึ่งเนาะที่เลี้ยงด้วยกันเนาะ
จ้า
แล้วก็มีของน้องตีด้วยสองฝูงก็เป็นร้อยร้อยตัวนี่ครับ
มาสองฝูง
การเลี้ยงดูก็ให้พี่น้องวางแผนเอาว่าพี่น้องจะเลี้ยงแบบไหน วัวอยากได้เลี้ยงแบบไหนแต่ถ้าวัวที่พี่น้องซื้อมามันสวยก็จริงแต่ถ้ามันเป็นวัวที่ขังเลี้ยงถ้าจะเอามาฝากให้น้องตีเลี้ยงแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยดี
จานไม่ดีดอก
การปรับตัวก็จะไม่ดีเพื่อ
ถามว่าคนเลี้ยงอยากเลี้ยงไหมคนเลี้ยงก็ไม่ได้อยากเลี้ยงหรอกจ้ะถ้ามาแบบนั่นน่ะ
ครับ
คือว่าเองโกรธเขาก็ลงทุนหมดหลายบาทเนาะ
ครับ
ถ้ามาอยู่นี่ถ้าเขารับได้มันก็ดีไปถ้าเขารับไม่ได้ดิ
แต่ส่วนมากมันจะผมเราก็ไม่สบายใจเนาะคนเลี้ยง
ใช่ไม่สบายใจเดี๋ยวเขาจีบ่ายเองเลี้ยงงัวเขาไม่ดีดึงอะไรดึง
ครับ
มันก็จะเป็นไปตำไร
ถ้าใครจะซื้อมาฝากก็อยากให้ซื้อพวกไล่ทุ่งเนาะ
ใช่เนี่ยซื้อแบบเนี้ยมาปล่อยเลี้ยงจ้ะคือเองไม่ต้องไปนั่นอะไรก็มันมากมาย
ซื้อแบบนี้ไล่ทุ่งมาเลี้ยงมาฝากน้องตี ครับ
มัน
การมีวัวอยู่ก็คือเป็นข้อดีแหละเผื่อฉุกเฉินก็ยังพอขายได้ตังค์เนาะ
ใช่จ้ะนั่นดิ
ขายลูกยังเหลือแม่เนาะน้องตีเนาะ
แมน
ขายลูกยังเหลือแม่
ถ้าราคางัวตอนนี้นะพอซื้ออยู่แต่แถวซื้อมาเลี้ยงนะแต่ว่าไอ้ขายเนี่ยโอ้ยเป็นทุกข์ซะเหลือเกิน
ครับ ถ้าซื้อก็ซื้อก่อนครับพี่น้องก่อนที่มันจะแพง
<laughs>
<laughs> เพราะตอบเนาะ
ต้องรีบซื้อ จ้ะ
ต่อไปหลังจากนี้ก็กลัวว่าจะแพง
นั่นดิอยาก
แล้วเรื่องหัวใจเรามีคนดูแลหรือยังตอนนี้
อย่างเลยหายากไอ้เทพี่ประสงค์เลย
เดี๋ยวพี่เอาเบอร์โทรเอานี่ลงเนาะเผื่อ
นั่นดิ
ใครจะมาช่วยเลี้ยงวัวเนาะ
<laughs>
มี เขานั่งฟรีไหมคนมาช่วย
ฝีเมือดเหลียดฝีหอดตัวคนเลี้ยงนี่เดียว
<laughs> เดี๋ยววันนี้จะได้แฟนแล้ววะพี่ว่าวันนี้
เฮ้
เนาะพี่การก็อยู่ที่หมู่อะไรน้องตีตอนนี้
บ้านน้องกาดจ้ะ
บ้านหนองกาด หมู่เท่าไหร่น้องตี
หมู่3
หมู่3
จ้ะ
ตำบลเหรอน้องตี
ตำบลน้องกาดจ้ะอำเภอด่านขุนทด
หนองกาด อำเภอด่านเนาะโคราชเนาะเลยวัดหลวงพ่อคูณมาหน่อยเดียวเนาะ
จ้ะ จ้า
ถ้าใครมาเที่ยวก็แวะมาได้เนาะ
จ้าถ้าใครมาเที่ยววัดหลวงพ่อคูณก็แวะมาได้จ้ะ
จ้ะ จะมาจีบคนเลี้ยงก็มาได้เนาะ
ได้หมดยิ่งมาช่วยเลี้ยงเลยยิ่งดี
จ้ะแต่ตัวผู้ตัวนี้ช่างหนาเนาะน้องตีเนาะ
จ้า
ทรงเขาดีครับเนื้อหลายนี่ครับ
<laughs> ถอยดู
กินหญ้าเก่งครับเนี่ย นะครับของน้องตีก็จะค่อนข้างเชื่องครับวัว เดี๋ยวให้น้องตีไปไล่วัวสักเดี่ยวครับน้องตีก็จะเดินไล่เลี่ยง บางตัวก็อาจจะอ้วนบางตัวอาจจะผอมหน่อยนะครับเพราะว่าวัวมันมีที่ซื้อเข้ามาครับซื้อเข้ามาด้วยเพราะว่า ของน้องตีส่วนหนึ่งแล้วก็ของ พี่น้องที่อยู่ละแวกครับมาฝากเลี้ยงอีกส่วนหนึ่ง 3,000 ต่อปีก็ตกเดือนหนึ่งไม่ถึง300ใช่ไหมน้องตีเนาะ
จ้ะ จ้ะเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่ถึง 300
กำลังพอฟื้นตัวมันเป็นพยาธิเม็ดเลือดเนี่ยนึกว่าแต่มันจะตาย
อ๋อพยาธิเม็ดเลือด
จ้ะของลุงก็อยู่ตะบ้านนี่แหละ
แต่ดูแล้วก็หัวก็เชื่องพอสมควรนะน้องตีเนาะ
จ้ะหมูนี้มัน
ไม่ดื้อไม่อะไรก็ถือว่าก้มหน้าก้มตากินพอสมควร
ไม่นั่นดอกนี่ นู่นแหละ6 โมงในเวลาเขาคอกเขา
โอ้น้องตีเข้าค่ำเนาะ
จ้ะ
เข้าข้อค่ำน้ำก็กินในบ่อเนาะ
ถ้าเรียก น้ำกินในบ่อคือแถวนี้เขาไม่มีห่วงจากบ่อด้วยมีอ้อมทิศเลยมีแต่บ่อ
ครับ ก็บ้านนอกเราก็เกื้อกูลเนาะ
จ้า
เกื้อกูลมีน้ำใจให้กัน
แต่ว่าอย่างทั้งอื่นก็ไม่รู้เนาะว่าเขาบางคนเขาก็ไม่ให้ย่ำนาเขา
จ้ะ แล้วแต่เขตมันเนาะ
ใช่
เราก็ว่ากันไม่ได้นะน้องตีเนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็แถวด่านก็เลี้ยงแบบไล่ทุ่งแบบนี้แหละครับลดต้นทุนครับพี่น้องครับส่วนท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวติดต่อน้องตีได้เนาะ
ได้จ้ะ
ติดต่อไม่ว่าจะสนใจคนเลี้ยงหรือว่าสนใจฝากวัวเนาะน้องตีเนาะ
<laughs> จ้ะ
ติดต่อได้เดี๋ยวพี่ก็เอาเบอร์โทรลงแล้วก็เดี๋ยวเอาเฟซลงเนาะ
จ้ะ
เบอร์ก็เฟซ
ได้
ใครสนใจก็โทรมาคุยแล้วก็นัดแนะกันมาดูสถานที่ก่อนเนาะ
จ้านั่นเดี๋ยวถ้าว่าจะมาให้เลี้ยงก็มาคุยกันก่อนมาดูสถานที่จ้ะ
มาพูดคุยรายละเอียดกันจะได้เข้าใจตรงกันอยากบำรุงอยากอะไรแบบไหนก็เดี๋ยวจะได้ซื้อของมาให้น้องตี่ถูก
ใช นั่นดิ
ส่วนการเลี้ยงก็ตัวละ300ต่อตัวละ 3,000 ต่อปี
ตัว 3,000ต่อปีจ้ะ
ถ้าระยะสั้นได้ไหมระยะสั้นครึ่งปีอะไรอย่างงี้
แบบนั้นก็ไม่เคยเลี้ยงอะถ้าว่างั้นก็ตีเป็นเดือนก็ตัวละ 300
ตัว300ต่อเดือนอ๋อ
จ้ะ300ต่อเดือน
แล้วถ้าอย่างลูกมันอย่างต้นปีสมมุติแม่นี่มาฝากต้นปี
จ้ะ
แล้วลูกออกสักกลางปีเราคิดยังไงทีนี้
ถ้ามันเป็นปีคิดเองคิดเป็นปีไปแล้วเองก็ไม่คิดหรอกจ้ะก็ไปเริ่มนับเป็นปี
ก็ฟรีไปเลย
จ้ะก็ฟรีไป
อ๋อถ้าใครเอาแม่ท้องแก่ๆมาก็คุ้มกว่า
แต่คุ้มก็ไม่อันตีก็ไม่ได้คิดในจุดนั้นหรอกจ้ะว่าจะเอาอันนั้นอันนี้ก็คือว่านั่นก็ไปมันก็ไปคิดพ่อแม่มันอีกปีใหม่ก็เลี้ยงไป
อ๋อ เราก็ตัดไปช่วยกันไป
จ้าก็ช่วยกันไปก็เองไม่ได้ว่าจะเอา
เนาะ พอน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะน้องตีเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าราคาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเนาะ
ก็นั่นเดี๋ยว
ส่วนการเลี้ยงดูน้องตีก็คือจะดูแลให้เต็มที่
ใช่ก็ดูแลให้
แต่ว่าเราจะไม่มีฟางเสริมให้เพราะว่ามันต้นทุนสูง
ใช่
เนาะราคาเราคิดไม่ได้แพง
มันโกด ค่าเลี้ยงประมาณนี้เองก็ถ้าเองมาซื้อฟางให้กินมันก็ไม่ได้อะไรนะจ๊ะ
จะไม่เหลืออะไรเนาะเพราะว่าของค่าใช้จ่ายของแต่ละเดือนมันก็หลายบาทเนาะ
จ้ะไม่เหลืออะไร ใช่
แต่ว่าอาศัยว่าเขาค่ำๆเนาะเขาข้อค่ำครับ
จะอาศัยเข้าค่ำระยะเนี่ยเข้าค่ำถ้าว่าแรงนะตีน่าจะเข้าข้อค่ำ
ครับเพราะว่าวัวมันจะกินช่วงเย็นๆนะน้องตีเนาะ
ใช่
ส่วนวันนี้อากาศมันจะแดดบดหน่อยเนาะอากาศเย็นๆหน่อยดีที่ไม่ร้อนเนาะ
จ้ะ นั่นดิอากาศดีอยู่
ครับ นี่แหละครับสภาพก็ประมาณนี้แหละครับเลี้ยงไร่ทุ่ง
นี่ สภาพงัวไรทุ่งดูเอาเถอะพี่น้องเอ๋ย
ครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าวัวไม่ผอมเนาะน้องตีเนาะ
จ้ะ
ถือว่าสภาพถือว่าดี
ตีก็เลยว่าเห็นมันไม่นั่นดาพอดีแต่คนเฒ่าแกป่วยดาก็เลยว่าไม่ไปโคก
อ๋อ ครับ
ปีกายเนี่ยก็เลยว่าอยู่บ้าน แต่ว่ามันก็ไม่ยุบตัวเพราะว่างัวมันนี่มันลงกินใหญ่ในน้ำเนาะ
กินเป็นเนาะมันอยู่ที่การฝึกการเลี้ยงดูมาเนาะ
จ้ะ ใช่อยู่ที่การเลี้ยงดูการฝึกอีกทีหนึ่ง
ครับ พวกนี้คือเด็กบ้านนอกบ้านเองเนาะ
ใช่
ไม่ใช่เด็กในเมืองเนาะ
กินพริกกินผักที่นี่
กินพริกกินผักเป็นพวกนี้
พวกไอ้สปาเกตตี้มันนี่ก็ไม่รู้จักแล้ว
ครับก็ให้พี่น้องวางแผนดูเผื่อพี่น้องท่านใด
ถึงยามถึงได้กิน
สนใจอยากจะยึดเป็นอาชีพเพราะว่าช่วงนี้ราคามันยังถูกอยู่ครั่บ
ใช จ้ะ
ก็พี่น้องก็ดูเอานี่ครับ
จ้ะ
อย่างวัวของน้องตีถ้าเป็นวัวไทยๆอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรามีสัก10ตัวนี่มันจะออกลูกให้เราได้สักกี่ตัวน้องตีโดยเฉลี่ยถ้าอย่างเป็นวัวไทยแบบนี้
โอ้ มันก็มีได้เรื่อยๆนะจ๊ะ
8-9 ตัวได้ไหมปีหนึ่ง
ได้อยู่จ้ะเพราะว่าบางนี่ที่ขายไปอีเถ่าน่ะก็ลูกตั้ง10
ได้เนาะ
กว่าตัวแล้ว
10 กว่าอ๋อ
แต่ว่าก็ยังแข็งแรงอยู่
แข็งแรงอยู่มันไม่เหมือนกับพวกวัวที่เฟรมใหญ่วัวลูกกระทบเนาะ
จ้ะ ใช่จ้ะ
ครับ
อย่างนี้ถ้ามันยันมันสมบูรณ์ตัวมันก็ให้ลูกไปได้เรื่อยๆจ้ะหัวมูนี่
ครับ เพราะว่าเคยไปถ่ายของฝูงพี่ต๊อดพี่ต๊อดบอกอะไรโอ้ได้เป็น 20-30มันจะไม่ค่อยแก่เนาะ
ใช่จ้ะ ใช่ ก็นี่ อีตัวนี้ตอนนั้นออกมาได้3 เดือนนี่แม่มันทับเลยนู้นแม่มันอยู่
ครับ แม่มันทับแล้วเนาะ3 เดือนการฉีดยาบำรุงได้ฉีดไหมที่ว่า3อกได้3
จ้ะแม่มันทับ
เดือนแล้วแม่ทับไม่ได้ฉีดใช่ไหม
บางทีก็ฉีดส่วนมากของตีน่าจะฉีดจ้ะ
อ๋อตีฉีดก็คือได้ลูกแทบปีต่อปีเลยเนาะ
จ้ะแต่ว่างัวตีถ้าไม่ได้ย้ายที่น่ะมันจะเป็นซัดไว้เพราะว่ามันไม่ยุบตัว
อ๋อแต่พอเขายุบตัวแล้วเขาจะขึ้นช้าใช่ไหม
เนี่ย นี่ก็ท้องใหญ่ ใช่ใช่เลยเนี่ย
ครับ ธรรมดาเนาะ
จ้ะ
การเปลี่ยนแปลงที่อยู่เหมือนคนนะเนาะบางทีเนาะ
แม่นี่ก็6 ตัวขาทองเด่นงัวตัวแรกเลยนี่น่ะ
อันนี้ก็ 6ตัวคาท้อง
แม่แรกเลยเด่น
อันนี้ของน้องตีเนี่ย
จ้าแม่แรกหรือที่มันเริ่มเลี้ยง
อ๋อ
ที่ว่าเก็บตังค์ซื้อน่ะงัวตัวแรกจ้ะ
ครับ ก็อาศัยว่าสะสมของตัวเองด้วย
ใช่จ้ะ
แล้วก็ รับเลี้ยงพอได้ใช้จ่ายไปเนาะพอเราอยู่ได้เนาะ
จ้ะก็พอได้ใช้จ่ายไป
ครับ การเลี้ยงวัวหลักๆนี่ปัจจัยหลักคืออะไรน้องตีอาหารไหมอาหารการกินมันไหม
ก็อาหารการกินมันเด้งก็ หมู่ไหนนั่นก็เองก็ถ้าว่ามันเชิงไอ้ ยุบตัวนั่งเองก็บอกเจ้าของเขาถ้าเขาอยากนั่นก็ซื้อหัวอาหารซื้ออะไรมาเสริมมันเอา
ครับ อ๋อ ครับถ้าใครอยากให้ถ่ายรูปให้ดูก็ได้เนาะ
จ้าถ่ายส่งให้ดูอย่างของพี่แกอยู่สุรินทร์เองก็ถ่ายส่งไปให้แกทุกนั่น
ครับ ถ่ายส่งให้เจ้าของดูเนาะ
จ้ะ
เจ้าของจะได้พอติดตามสถานการณ์ว่ามันอ้วนหรือมันผอมหรือมันแบบไหนจะบำรุงใจหมอมาช่วยดูเนาะหลังจากที่เราถ่ายส่งให้แล้วเนาะ
นั่นดิมันอ้วนมันผอม จ้ะไออย่าง นั่นแหละ
ครับ
ไอ้แกเพิ่งซื้อเลี้ยงแกเห็นงัวออกลูกมันก็ดีใจแล้ว
ดีใจเด็กคนเราเนาะ
นั่นเด็กคนเลี้ยง
บางทีไม่ได้ไปคิดเรื่องต้นทุนกำไรหรอกเพียงแต่ว่าบางอย่างมันก็เกิดความสุขในใจเนาะ
ใช่เนี่ยมาเลี้ยงอยู่นี่ก็ไม่ได้คิดทุกข์คิดอะไรนอกจากก็คือสบายใจได้อยู่จะมันไปอยู่ป่าอยู่ลูกไป
สบายสบายเนาะ ครับ นี่นะครับหัวเป็นร้อยตัวก็เป็นสองฝูงร่วมกันเนาะ
จ้ะสองฝูงรวมกัน
สองฝูงร่วมกันของน้องตีก็มีประมาณ45ตัวก็อีกเจ้าหนึ่งแกก็นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ฝั่งนู้นครับน้องตีก็อยู่กระท่อมเนี่ยครับกระท่อมฝั่งนี่คอยลัดมันครับไม่ให้มันไปไหนก็ถือว่า
จ้ะ คอยดะ
ไม่ได้เหนื่อยมากอะเนาะ
จ้ะโอ้ยถ้ามันเลี้ยงนั่นก็ได้นอนบางทีได้นอนครึ่งค่อนวันน่ะ
แน่นอนคอนหวันเลี้ยงวัว
มันก็ไป ของมัน
จ้ะ
ถึงเขตมันนั่นมันก็กลับคืนมา
ก็นี่แหละครับเผื่อใครพี่น้องท่านใดชอบชีวิตแบบ slow life ครับเนี่ยอาจจะวางแผนเกษียณอยากส่งลูกเรียนหมดแล้วเนาะไม่มีภาระอะไรเงี้ยอาจจะมานั่งเถียงนาเลี้ยงวัวแบบอยู่แบบ
จ้า
slow life นี่ครับดูบรรยากาศครับเนี่ย ที่น้องตีเลี้ยงหรือถ้าใครอยากถามข้อมูลโทรมาเล่นหรือโทรมาจีบก็ได้เนาะ
ได้มือ
<laughs> เอาฝากเบอร์จักหน่อยงั้นฝากเบอร์จักหน่อย
0800จ้ะ
จ้า
343
343
530
จ้า พิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองกาดเนาะเลยวัดหลวงพ่อคูณมาหน่อยหนึ่งเนาะ
บ้านน้องกาดจ้ะ ใช่แล้ว
เดี๋ยวก็จะเอาเฟซเอาเบอร์ขึ้นไว้เผื่อหนุ่มๆโทรมาจีบ
<laughs>
<laughs> โอ้ยคนเลี้ยงวัวหน้าขาวก็คนถ่ายอีกดอกโอ้ย
จีบจีบ <laughs> จีบจีบให้ติดหนา
<laughs> เดี๋ยวมีเจ้าของแล้วจะยากเนาะ
อยากเลยอุ๊ยไป
จ้ะวันนี้ก็จากกันไปเพียงเท่านี้เนาะ
จ้า
จ้าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า